เออสวัสดีครับผม สวัสดีครับผม สวัสดีครับ ชาวราศีสิงห์นะครับ คลิปนี้ก็คือคลิปทำนายดวงในช่วง ไตรมาสที่สองของปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำหรับผู้ที่เกิดเดือนสิงหาคม ชาวราศีสิงห์นะครับ อนุชาดูแบบไม่อิงลัคนานะครับ ถ้าใครติดตามมาหลายปีแล้วเนี่ย อนุชาจะดูตามเดือนเกิด ใครเกิดเดือนไหนก็ดูคลิปเดือนนั้นไปเลย เพื่อง่ายต่อการทำความเข้าใจเนาะ ฟังสนุกสนุก ฟังสบายๆ ฟังขำๆ ไม่ต้องซีเรียส คำพูดใดไม่เหมาะสม คำพูดใดไม่สมควรก็กราบขออภัยไว้ณตรงนี้ อย่าให้หมอดูหน้าไหนมาลิขิตชีวิตของเราจากลมปากของเขาหรือการทำนายของเขา นอกจากเราจะลิขิตชีวิตของตัวเรา ด้วยเท้าเราเอง เท้าคือการเดินไปหาเป้าหมายด้วยตัวเราเอง ไม่ต้องให้หมอดูท่านนั้นมาบอกว่า ตรงนี้ต้องหยุดก่อน ตรงนั้นต้องหยุดก่อน หรือต้องต้องเดินไปทางนู้น ต้องเดินไปทางนี้ เราต้องคิดเอง หัวสมองเรามี หัวใจเรามี เราเลือกเอง เท้าเรามี เราเดินเองนะครับ หมอดูท่านไหนทำนายดี เราก็เก็บเอาไว้เป็นกำลังใจ หมอดูท่านไหนทำนายว่าไม่ดี เอ้ย ราศีนั้นราศีนี้ไม่ดี พระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรก ไม่ต้องใส่ใจ เพราะเขาไม่ใช่ญาติเรา เออ เราเองต่างหากต้องกำหนดชีวิตตัวเอง ด้วยเท้าตัวเองอย่างที่ผมว่า ด้วยหัวใจตัวเองและสมองตัวเอง คิดที่จะทำอะไรด้วยตัวเอง อ่า ถ้าให้คนอื่นมากำหนดชีวิตคุณด้วยลมปากด้วยการทำนาย คุณก็สูญเสียความเป็นตัวของตัวเองไป ทุกอย่างเราลิขิตเองนะครับ โอเคเนาะ ผมพูดแบบนี้มานานมากแล้วนะครับ ปีนี้ก็เป็นปีที่ห้าแล้ว มามาหายหายมามาหายหาย เพราะว่าบางทีก็ว่าง บางทีก็ไม่ว่าง บางทีก็มีปัญหา บางทีก็ ปัญหาส่วนตัว บางทีก็ไปทำงานทำนู่นทำนี่ทำนั่นนะครับ คือถ้าว่างก็มีโอกาสได้มาอัดคลิป ขอบคุณที่ยังติดตามอยู่นะครับ แม้ว่ายอดวิวจะลดลงลดลง แต่ก็ไม่ได้ซีเรียส ขอบคุณที่ยังติดตามมาเป็นเวลาหลายปี ขอบคุณมากๆจริงๆครับ โอเคครับ ฟังสนุกๆเนาะ ใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะครับ คลิปนี้ก็ทำนายการงานกับการเงินในช่วงไตรมาสที่สอง ระหว่างเดือนเมษา พฤษภา มิถุนา ของชาวราศีสิงห์ นะครับ ไตรมาสที่สองของปีหกสี่จะเป็นอย่างไร เอาเรื่องการงานก่อนนะครับ อ้าว ลืมบอกไปสำหรับผู้ที่เข้ามารับชมใหม่ๆเนี่ย อนุชาทำนายโดยการเปิดไพ่ และอนุชาไม่เคยให้ดูไพ่มาก่อน ห้าปี หกปี ฮะ ตั้งแต่ปีห้าเก้าที่ทำคลิปนะครับ เริ่มทำคลิปเนี่ยไม่เคยให้ดูไพ่มาก่อนนะครับ เพื่อลดประเด็นความดราม่า และออกตัวไว้ก่อนว่าอนุชาไม่มีความรู้เรื่องดวงดาว การเคลื่อนย้ายของดวงดาว ดาวเสาร์ ดาวศุกร์ ทับจร เป็นประ เป็นนิด เป็น เป็นมรณะ เป็นอะไร เป็นอนุชาไม่รู้เรื่อง นี่ออกตัวไว้ก่อนนะครับ ถ้าต้องการดูแบบนั้น ต้องการฟังแบบนั้น ก็ต้องฟังหมอดูท่านอื่นนะครับ อนุชาดูโดยการเปิดไพ่อย่างเดียว ทำสมาธิแล้วเปิดไพ่ออกมา ไพ่เป็นแบบไหน อนุชาก็ทำนายไปตามหน้าไพ่ โดยไม่มีการบิดเบือนคำทำนาย แม้จะไม่ให้ดูไพ่ก็ตาม โอเคเนาะ การงานนะครับ ชาวราศีสิงห์โอ้โห เปิดไพ่มาแล้ว รู้สึกกระปี้กระเป๋าแทน รู้สึก มีกำลังใจแทนนะ คือไม่ไม่ไม่รู้นะว่าหมอดูท่านอื่นจะว่ายังไง แต่ของผมเปิดมาเนี่ย ผมได้ไพ่ดีๆในเรื่องการงานหลายใบ แม้ว่าอ่ะแม้ว่าจะมีไพ่ร้ายด้วย บอกเลยแล้ว บอกตรงๆว่ามีไพ่ร้ายด้วย แต่ไพ่ร้ายมีจำนวนน้อย นะ ไพ่ดีมีเพียบนะครับ ไพ่ดีๆเนี่ยบ่งบอกถึงการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงที่ดี มี มี connection ที่ดีอ่ะถ้าทำงานที่เกี่ยวกับการติดต่อสื่อสาร หรือว่าการพบปะผู้คนการเดินทางเหมาะนะครับ ถ้าคุณทำแบบนี้อยู่แล้วเนี่ยยิ่งเหมาะนะครับ เหมาะมากในการเดินทางติดต่อประสานงานอะไรมันมันมันลงตัวมันไหลลื่น มันสะดวก ตั้งแต่เมษาเป็นต้นไปเลยนะอ่า และอาจจะมีสะดุดบ้างในช่วงพฤษภา แล้วก็กลับไปดีใหม่ในช่วงมิถุนา อ่าแต่เมษาเนี่ยเริ่มดีแล้วเริ่มเริ่มยิ้มได้แล้วเริ่มสนุกเริ่มสนุกกับการทำงานแล้ว ถ้าแต่ที่ผ่านมาเนี่ยถ้าที่ผ่านมาเนี่ยกร่อยๆเบื่อเบื่อมีปัญหาเนี่ยในช่วงเมษาเนี่ยจะเริ่มเคลียร์ได้ หรือว่าเริ่มมีความสุขสนุกขึ้นกับการทำงานอ่า รวมถึงนะครับ ถ้าใคร เป็นข้าราชการไม่ได้ทำงานประเภทนี้ที่ผมพูด เป็นข้าราชการ เป็นพนักงานนั่งโต๊ะ เป็นลูกจ้างเขาพนักงานออฟฟิศ พนักงานที่ทำงานประจำอยู่กับที่ที่ชีวิตจำเจซ้ำซากเนี่ย คือมองว่าอาจจะไม่ได้หวือหวาเท่ากับผู้ที่ต้องเดินทางไปนู่นไปนี่ก็จริง แต่ภาระภาวะการงานเนี่ยภาระมันลดน้อยลง หรือว่าพอมีการงานเข้ามามี มีมีเรื่องงานมีอะไรเข้ามาเนี่ย มันกลับกลายเป็นว่าจากที่เราเซ็งๆเนี่ยเราเริ่มมีกำลังใจหรือว่ามีความรู้สึกกระปรี้กระเปร่าเพิ่มขึ้น ซึ่งผมก็ไม่รู้แล้วว่ามันจะเป็นเพราะอะไร หรือก็ไม่รู้เช่นกันว่าจะเป็นเพราะสาเหตุอะไร แต่ไพ่ที่มันขึ้นมาเนี่ยมันเป็นไพ่ของความแบบบันเทิงสนุกสนาน หรือว่าจิตใจเนี่ยมันมันมันพองฟูขึ้น เออ คือผมไม่รู้หรอกว่าเหตุผลมันเกิดจากอะไร อาจจะเป็นอ่ะลองลองลองมองด้วยการสมมุติก่อนว่า สมมุติว่าคุณทำงานเป็นข้าราชการเนี่ยเบื่อหน่ายชีวิตเซ็งวันๆน่าเบื่อหงอยเหงาเศร้าสร้อย แล้วอยู่ดีๆเนี่ย มีเพื่อนร่วมงานเข้ามาใหม่ หรือว่ามีน้องฝึกงานเข้ามาใหม่ มีสาวๆเข้ามา มีหนุ่มๆเข้ามา อาจจะไม่เกี่ยวกับเรื่องความรักนะ อาจจะเป็นเรื่องอื่นก็ได้ อาจจะเป็นแบบบรรยากาศการทำงานมีการปรับเปลี่ยนโยกย้ายที่ทำงานย้ายแผนกย้ายห้องหรือว่ามีการปรับเปลี่ยนอะไร หรือว่าหน้างานเนี่ยมันมันความความหนักความหน่วงมันลดลงปัญหามันแก้ได้ เรื่องราวต่างๆมันดีขึ้น คือมันต้องเป็นไปตามวิถีของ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 งานที่คุณทำอยู่ ซึ่ง มันก็แตกต่างกันไปแต่ละอาชีพ แต่เชื่อเถอะว่ามันจะมีบางอย่างเกิดขึ้นที่ทำให้คุณรู้สึกว่า ผ่อนคลายและ สบายใจขึ้นในการทำงาน หรือบางคนอาจจะดีกว่านั้นคือสนุก กับการทำงาน แม้ว่าจะเป็นข้าราชการที่จำเจเบื่อหน่ายซ้ำซากก็จริง แต่มันมีบางอย่างที่ทำให้เรารู้สึกสนุก เออรู้สึกสบายใจ มีกำลังใจที่จะทำงาน เออ ดีนะดูดีดูดีนะครับดูดีเลยไพ่อะไพ่ดูดีดูดูคือคนเราเนี่ยบางทีเนี่ยมันมันอาจจะไม่ได้ต้องการแค่การพัฒนาในเรื่องการงานอย่างเดียว บางคนเนี่ยมันอาจจะต้องการความสุขในการทำงานด้วยซึ่งไพ่เหล่านั้น ที่บ่งบอกถึงความสุขทางใจมันขึ้นมาด้วยผมก็เลยอ่ะอ่ะผมเลยเปิดไพ่ของชาวราศีสิงห์ออกมาเนี่ยผมเลยเออรู้สึกดีใจไปด้วยใจชื้นไปด้วย สู้ๆนะถ้าฟังถึงตรงนี้สู้ๆนะครับใจเราเนี่ยสำคัญที่สุดนะครับคือใจเราสำคัญที่สุดผมมาเคยอยู่พระท่ามกลางพระไม่ใช่ไม่ใช่ว่าผม พูดอย่างเดียวว่าให้คุณมีกำลังใจนะ แต่ คุณก็อาจจะพูดว่าโอ้มึงไม่ได้มาเจออย่างกูมึงไม่รู้หรอก คุณก็ไม่ได้ยังคุณก็เหมือนกันคุณก็ไม่ได้เจอแบบผม ผมผ่านอะไรมานะครับผมผ่านช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยผมป่วยผมไม่สบายนะ สู้กับความหวาดกลัวที่จะต้องเป็นโรคนั่นเป็นโรคนี่แต่ตอนนี้ผมผ่านมันมาได้ อ่า ซึ่งผมอะไม่อาจไม่อยากจะลงลึกไปขนาดนั้นแล้วตอนนี้ผมตกงานอ่ะพูดตรงๆตอนนี้ผมตกงาน ผมไม่สบายเข้าโรงพยาบาลตกงาน เอ่อไม่มีตังค์ทุกอย่าง ผมเจอมาหมดตอนนี้ผมอยู่ในสถานะที่ดำดิ่งที่สุดผมถึงบอกกับคุณได้ไงผมถึงบอกให้คุณให้คุณสู้ถ้าคุณเป็นชาวราศีสิงห์เกิดเดือนสิงหาแล้วคุณฟังถึงตรงนี้เนี่ยคุณไม่ต้องมาย้อนผมว่า มึงไม่ได้เจอแบบกูมึงไม่รู้หรอกจะให้กูยิ้มในการทำงานได้ยังไงในภาวะการงานแบบนี้แต่ผมเปิดไพ่ออกมาแล้วเนี่ยตั้งแต่เมษาเป็นต้นไปเนี่ยมันจะดีสำหรับคุณคุณก็ยิ้มสู้ไปเถอะคุณก็มีกำลังใจต่อสู้ไปเถอะแล้วไม่ต้องมาย้อนผมว่ามึงไม่ได้เจอแบบกูมึงจะรู้ได้ยังไงผมเจอยิ่งกว่าเพราะผมไม่มีแม้กระทั่งงานให้ทำ เออในช่วงนี้เพราะผมเพิ่งตกงานเมื่อไม่นานมานี้ ป่วยอีกไม่สบายเข้าโรงพยาบาลอีกด้วย ผมดำดิ่งที่สุดแล้วพ่อแม่ก็ไม่สบายเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมอะเลยมองโลกในแง่ดีผมเลยเข้าใจว่าชีวิตที่เหลือต่อจากเนี้ยมันต้องสร้างความสุขให้กับตัวเราเองต้องมองในแง่บวก แน่ ผมก็เลยอิจฉาคุณไงผมเปิดไพ่มาแล้วโอ้ยได้ไพ่ที่ดีคุณก็ลองมองผมเป็นตัวอย่างแล้วกันว่าเออเฮ้ยชีวิตเราเนี่ย ยังดียังมีงานให้ทำ ยังดีที่หมอหมอดูเขาบอกว่ามันน่าจะมีความสุขต่อไปนี้ แล้วยองมองย้อนกลับมาดูที่ผมว่าผมเออที่ผ่านมาผมไม่มีความสุขแล้วทำไมผมพูดให้คุณฟังแล้วคุณรู้สึกมีความสุขได้ เพราะฉะนั้นอ่ะคุณได้เปรียบกับผม อ่าคุณตอนนี้คุณเจอแล้วตอนนี้คุณเจอคนที่แย่กว่าคุณแล้วอ่าใช่ไหม เพราะฉะนั้นจากนี้ต่อไปผมอยากให้ชาวราศีสิงห์ทุกคนไม่ว่าจะเจออะไรคนที่เกิดเดือนสิงหาทุกคนไม่ว่าจะเจออะไรขอให้คุณสู้ พอไพ่ดีๆในเรื่องการงานมันขึ้นมาและยิ่ง ผู้ที่ประกอบอาชีพส่วนตัวเป็นเจ้าของธุรกิจตัวเองเนี่ยยิ่งดีใหญ่นะครับยิ่งยิ่งสนุกกับการทำงานสนุกกับการค้าขายเพราะลูกค้ามันอาจจะเพิ่มขึ้นลูกค้าอาจจะมีสัมพันธภาพกับเราที่ดีขึ้นหรือตัวเราเองเนี่ย อาจจะมีความสุขแล้วก็มีสัมพันธภาพที่ดีกับลูกลูกค้าเพิ่มขึ้นจากเป็นคนที่ไม่เคยมีสัมพันธภาพที่ดีกับใคร พอพอมันเริ่มเข้าใจตัวเองแล้วว่าชีวิตที่ผ่านมาเนี่ยมันเจออะไรมาบ้างหนักหน่วงมากมายสาหัสแค่ไหนเนี่ยก็เริ่มปรับตัว ทำให้เรามีความเป็นกันเองกับลูกค้ามากขึ้นมีความเป็นกันเองและมีน้ำใจกับคนอื่นเพิ่มมากขึ้น ทำให้สิ่งดีๆมันเข้ามา อย่าลืมนะครับคือเราทำดีกับใครเนี่ยไม่ต้องหวังผลแต่ว่าทำไปเถอะนะครับเออ อีโก้นะครับ ผมบอกเสมอนะครับบอกมาเป็นหลายๆปีแล้ว คนเกิดเดือนสิงหาเนี่ยส่วนมากอีโก้เยอะไม่ว่าจะตั้งใจหรือไม่ได้ตั้งใจเขาไม่รู้ตัวหรอกบางทีนะเขาเป็นคนมีอีโก้ เอออีโก้สูง ไม่ยอมก้มหัวให้ใครต่อหน้าสาธารณชน บางทีก็ยอมหักไม่ยอมงอเออบางทีก็โผงผาง แบบไม่จำเป็น ลองลดสิ่งเหล่านี้ดูลดสิ่งเหล่านี้ลงไปถ้าเป็นเจ้านายยิ่งแล้วใหญ่บางคนเป็นเจ้านายแล้วเกิดเดือนสิงหาเนี่ยยิ่งแล้วใหญ่เลยเพราะว่าเป็นสิงโตเจ้าป่าไม่ยอมใครคุณลองลดสิ่งเหล่านี้ลงแล้วคุณจะพบความสุขมากๆในช่วงไตรมาสที่สองผมบอกคุณให้เลยนะตั้งแต่เดือนเมษาเป็นต้นไปนะถ้าคุณเคยหน้าบึ้งหน้าเป็นส้นตีนเลยเวลาคุยกับลูกน้องเนี่ยสมมตินะสมมตินะถ้าคุณเป็นลูกเจ้าถ้าคุณเป็นเจ้านายคนนะแล้วอยู่ต่อหน้าลูกน้องนะหน้าบึ้งเขมึงทึงเคร่งเครียดตลอดคุณลองปรับเปลี่ยนบุคลิกดู จากตัวเองจากสิงโตเจ้าป่าเนี่ยลองทำตัวเองให้ซอฟดู เชื่อไหมว่าจะมีแต่คนเข้าหาคุณและ มีคนมองคุณในแง่มุมใหม่ๆและนั่นแหละจะทำให้คุณพบความสุขที่แท้จริงในการทำงาน ทำงานแบบไม่มีความกดดันไม่รู้สึกว่าลูกน้องเอ้ยโกรธเราเกรงเราหรืออะไรเราเป็นกันเองมากขึ้นลองดูนะครับคุณจะพบความสุขเพราะไพ่ความสุขมันขึ้นไม่ใช่ความสุขส่วนตัวของตัวคุณเองเท่านั้นมันอาจจะหมายถึงความสุขโดยรวมซึ่งมันพอมันมีความสุขโดยรวมโดยรอบเนี่ยมันก็ส่งผลกระทบต่อจิตใจเราเหมือนกับเราอยู่ท่ามกลางสิ่งแวดล้อมที่เป็นสุข เออแล้วก็สุขไปด้วยแต่ถ้าเราแต่ที่เรายังทำงานไม่ว่าเราจะเป็นลูกน้องหรือจะเป็นเจ้านายก็ตามแต่หน้าเงี้ยหน้าส้นตีนเลยใครทักก็หน้าหงิกหน้างอ มันจะมีความสุขได้ไง ผมถึงบอกให้คุณวางอีโก้ลงคุณไม่ว่าคุณจะใส่หัวโขนระดับไหนคุณวางอีโก้ลงคุณจะพบความสุขอย่างมากพอไพ่ความสุขมันขึ้น นะครับเนาะเออตามนี้แล้วกันนะ เอารวมๆแล้วกันดีผมบอกเลยว่าเรื่องการงานดี เรื่องการเงินก็พอไปได้ แม้ว่าจะไม่ได้ดีมากคือคือถ้าถามนะถ้าถามว่าไพ่การเงินกับไพ่การงานนะอะไรมันดีกว่ากัน ไพ่การงานดีกว่าลิบลับแต่ไพ่การเงินเนี่ยมันมันมันเหมือนกับปิ่มลอยออกมาจากจุดที่แบบ หืดขึ้นคอประมาณหน่อยเดียวประมาณนิ้วเดียวเองมั้งอ่าจากไม้บรรทัดหนึ่งฟุตเนี่ย ถ้าสมมติว่าจุดเนี้ยอ่าไม้บรรทัดหนึ่งฟุตเนี่ยนะ จุดเนี้ยคือจุดปิ่มแล้วปิ่มน้ำแล้วแบบลอยคอแล้วจะตายแล้ว เหมือนเรารอดออกมาจากจุดนั้นอะ แค่ประมาณเนี่ยประมาณนิ้วหนึ่งมั้งประมาณเออประมาณนี้มั้งแบบเอออย่างน้อยก็รอดมาหน่อยนึงแต่มันไม่ทั้งหมดไงมันเหมือนตัวเนี่ยยังติดอยู่อีกครึ่งนึงติดอยู่ข้างล่าง หนี้สินก็ยังมี นะครับใครหมอดูท่านไหนบอกว่า ราศีนั้นราศีนี้ราศีคุณจะหมดหนี้หมดสินเนี่ยคุณกดไปดูเขาเนี่ยกี่พันกี่ร้อยรอบแล้วกี่ปีแล้วคุณหมดหนี้หรือยังก็ไม่หมดนะครับหมอดูต่างหากที่หมดเพราะหมอดูรวยหมอดูงานเข้าคุณไปดูดวงเขาเยอะเพราะเขายอดวิวเยอะงานก็เยอะแชร์ให้หน่อยไลค์ให้หน่อย subscribe ให้หน่อยเขาก็งานเยอะเขาหมดหนี้แต่คุณไม่หมดหรอกคุณก็ยังมีหนี้คุณก็ยังมีหนี้เท่าเดิมทั้งนั้นที่เขาโพสต์ตลอดว่าราศีนั้นราศีนี้รวยร้อยล้านพันล้านถูกหวยจับเงิน เขารวยไม่ใช่คุณรวยเพราะฉะนั้นคุณยังมีหนี้เหมือนเดิม บอกเลยนะว่าต่อให้ไพ่มันดีแค่ไหนแต่ไพ่การเงินเนี่ยมันแค่ปิ่มๆออกมา แต่ผมก็ไม่ได้บอกว่ามันแย่ มันปิ่มๆขึ้นมาเฉยปิ่มๆขึ้นมาจากจุดที่แย่ๆแสดงว่าการเงินยังพอเอาตัวรอดได้ แต่ไม่ได้ดีถึงขนาดว่ามีโชคมีลาภร่ำรวยหรือว่าการเงินการงานมันเอ้ยการงานมันดี ก็ไม่ได้หมายความว่าการเงินจะดีไปด้วยเพราะบางทีเนี่ยการงานกับการเงินมันต้องสัมพันธ์กันจริงไหมแต่บางทีเนี่ย เรา ธุรกิจเราดีสมมตินะธุรกิจเราดีค้าขายคล่องตัวแต่เรายังมีหนี้อยู่ไงมีภาระอยู่มีลูกเต้ามีครอบครัวมีรายจ่ายต่างๆที่รอคอยอยู่ให้มันหมุนเวียนออกไปให้มันเอาเงินออกไปจากเงินเข้ามาก็ต้องเอาเงินออกไปเงินเข้ามาก็ต้องเอาเงินออกไป มันมีภาวะแบบนี้อยู่มันมีภาวะแบบนี้อยู่มันเลยสัมพันธ์กันจริงๆอ่ะไพ่การงานกับการเงินนะชุดนี้มันเลยสัมพันธ์กันโดยตรงแบบจริงๆด้วยคือ คือคุณนะมีไพ่การงานที่ดี แต่ไพ่การเงินที่ปริ่มน้ำออกมาปริ่มเหมือนเอาตัวรอดมาได้หน่อยจากภาวะที่ไม่ค่อยดีแต่ว่าดีขึ้นนิดนึงอ่า ค้าขายดี แต่พอค้าขายปุ๊บมีหนี้อยู่ มีภาระอยู่มีอะไรอยู่ก็ต้องเอาไปหมุนเวียนใช้จ่ายเหลือเงินอยู่แค่น้อยนิดก็ตามส่วนที่ผมพูดตามส่วนที่ผมพูดคือคุณปริ่มออกมาแค่หน่อยเดียวเหลือเงินแค่น้อยนิดไว้เก็บไว้ใช้ไว้เป็นกำไร สามเดือนนี้ ภาวะการเงินไม่ต้องห่วงยังพอไปได้แต่เหลือเก็บไม่มาก อืมมีภาระใช้จ่ายมีอยู่ไหมมีอยู่แน่นอนเหมือนเดิมเลยถ้าไม่เปลี่ยนแปลงเลยภาระรายจ่ายยังยังเหมือนเดิมเลย งานเข้าแค่ไหน เงินเข้าแค่ไหน ธุรกิจดีแค่ไหน รายจ่ายก็ยังเหมือนเดิม หนี้ก็ยังคงเดิม แต่โชคดีที่มีเงินมาใช้หนี้มีเงินมาโปะหนี้แค่นั้นเอง อ่าทำให้แต่ละเดือนแต่ละเดือนเนี่ยมันภาวะมันผ่อนคลายลงคือมันก็ไม่ต้องว่าดิ้นรนชักหน้าไม่ถึงหลังไม่ถึงขนาดนั้นเออมันมีเงินเข้ามาแล้วมีเงินไปโปะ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 หนี้ได้ แค่นั้นเอง หมอดูท่านไหนบอกว่าคุณจะหมดหนี้ ท้าได้เลยสามเดือนเนี้ยมันก็ยังไม่หมดผมท้าได้เลยว่ายังไงก็ยังไม่หมด ถ้าคุณมีหนี้ยังไงคุณก็ยังไม่หมด จริงไหมล่ะยกเว้นแต่ว่าคุณจะมีหนี้ประมาณพันสองพันนะหมดแน่ แต่ถ้าหลายหมื่นนะก็ยังไม่หมดง่ายๆนะเออเพราะส่วนมากอ่ะคนที่มาดูดวงเนี่ยไม่ได้มีหนี้แค่พันสองพัน ถ้ามีหนี้แค่พันสองพันเนี่ยเขาไม่วอรี่หรอกเขามีหนี้กันเป็นหมื่นเป็นแสนบางรายเป็นล้าน แล้วมาดูว่าเมื่อไหร่จะหมดหนี้ว่าหมอดูบอกหมดหนี้ร่ำรวยก็ดูกันไปเถอะดูกันเป็นปีเป็นชาติก็ยังเท่าเดิมหนี้ก็ยังเหมือนเดิมหนี้ก็ยังมีเหมือนเดิม นะเออก็ตามนี้แล้วกันเนาะโอเคครับโดยรวมนะครับโดยรวมการงานดีมากการงานดีมาก แต่การเงินปานกลางปิ่มน้ำออกมาหน่อยเนี่ยตะกายน้ำมาหน่อยเออรอดแล้วโว้ยประมาณนี้ประมาณนี้แค่นั้นเองยังไม่ได้ขึ้นมาแบบเต็มตัวแบบอย่างนี้นะเออโอเคครับไตรมาสสองสำหรับชาวราศีสิงห์ก็จบลงเพียงเท่านี้ เหนื่อยพูดไม่หยุดเลย คำพูดใดไม่คำพูดใดไม่เหมาะสมคำพูดใดไม่สมควรก็กราบขออภัยไว้ณตรงนี้ด้วยนะครับสวัสดีครับ